ทุกคนคนสวยเขามาซาว พูดคนสวยแล้วหนึ่ง หมายถึงรถนะสวย คนขับก็สวย กระซิบทำไมก่อนเสียงสองเสียงสามเอ็นดูอ่ะทุกคนน้องน่ารักมาก มากับรถคู่ใจของเขา น่ารักอ่ะ สวยเท่อะไปโอดิโอ รักเขา <laughs> รักเขา น้องน่ารักมากวันนี้น้องมีคอนนะคะ ทุกคนเข้าไปซื้อได้ บุ๋มลงวิธีการซื้อ stream live ให้ดูแล้ว มันจะซื้อแบบนี้ทุกคอนเสิร์ตนะ เพียงแต่ว่า มันจะมี เพจของแต่ละเพจของแต่ละคอนไป ก็รอติดตามดู รอดูว่ามันจะ มีวันไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูน้อง PFC เยอะมากรู้สึกว่าหน้างานเต็มแล้วนะทุกคน หน้างานคนเยอะนะ เต็มแล้ว พี่ๆไปให้กำลังใจน้องเยอะมาก ดีงาม ดีใจกับน้อง แต่ stream live ยังน้อย ยังถือว่าน้อยอยู่ แต่สำหรับคอนเดี่ยวก็โอเคค่ะ ก็โอเคสำหรับคอนเดี่ยวก็ถือว่าเยอะ เนาะ ให้กำลังใจน้องอะทุกคน รักเขาไง เอาไข่ไป พี่กินมาม่าเอง แม่กินมาม่าเองลูก แม่กินมาม่าเอง ตัวเหลืองไม่เป็นไร หนูกินไข่ที่มันมีโปรตีนไปลูก
มาแล้วนะฮะ มีคนถามว่านักร้องบนเวทีคือใคร น้องน้ำชานะฮะ น้องน้ำชา เอาน้องมาแล้วผมปิดเสียงก่อนนะฮะ
แจ่วฮ้อนไหนว่าแจ่วฮ้อนทีเด็ดอ่ะ
ก็เตรียมแจ่วฮ้อนให้ไปแล้วไง
พี่วิ่งมาเปิดประตูให้ไม่ทันโทษที เอาใหม่
โอ้ยมาได้หรอกว่าเป็นยังเลย
เสียแบงค์ชอบบังคับน้องตลอดเลย
เออไม่ใช่แปงเลย
ครับ
ไม่ใช่แปงอ่ะ
มาถึงก็ฟ้อง
เอาแจ่วฮ้อนครับแจ่วฮ้อน
เดี๋ยวจะมาชิมแจ่วฮ้อนสูตรเด็ด
เจ้าของร้าน
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะนี่ได้ปลา
ว่าจะไผ่
เจ้าของร้าน
แบบไม่อ้อยให้แบบแอบ
ไปเดินเข้าซอยข้างหลัง
ตกใจอะไรอ่ะ
เสื้อเราเหมือนพนักงานบริษัท
เหมือนแล้วน่าจะเหมือนแล้ว
บริษัท CNP
พนักงานบริษัทมา
บริษัท CNP
ไปใส่เสื้อพนักงานมาเลย
จะขึ้นเวทีเลยหรือว่าเข้าห้อง
พร้อมยัง พร้อมยัง
เข้าห้องก่อนไป
เข้ารถไปงั้นพี่
เดี๋ยวผมไปครับ
เข้าไปเลย ซาว
แต่เดี๋ยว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  ฮัลโหล1 2 3 4สวัสดีครับสวัสดีหน้าเวทีด้วย เสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์สิ่งสำคัญคือแจ่วฮ้อนครับ ฮะ ยังไม่ได้ร้องเพลง แต่เราหิวข้าวมากตอนเนี้ย ลืมเอาว่าไงครับคนสวย อ่ะร้องเพลงอะไรเป็นบ้างลูก ร้องเพลง ถ้าร้องเพลงบนดวงจันทร์ได้ให้ 1,000ไม่ได้ไม่ได้ ร้องได้หรือเปล่าลูก มองบนท้องฟ้าคืนนี้มีแสงดาวภาพเขาโอเคไหม โอเคแล้ว บ้า มองบนท้องฟ้า ไหนผู้ปกครองครับผู้ปกครองอยู่ไหนเอ่ยมาเอาเงินมาจ่าย1,000ครับ ชื่ออะไรนะครับหนูชื่ออะไรลูก
เอิญค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
เอิญค่ะ
น้องอ้อใช่ไหม เอาเหรอ อ๋อ น้อง น้องเอิญ น้องเอิญรู้หรือเปล่าว่าน้องเอิญอยู่บนเวทีกับใครลูก
พี่ปายค่ะ
นี่ วันนี้มากับใครคะ
มากับยายจ๋าค่ะ
ไหนยายจากไหนยายจาก ยายบังคับมาไหมลูก ยายบังคับมาใช่ไหมแล้ววันนี้ยายก็ไม่ให้ไปโรงเรียนใช่ไหมลูก โอ้วันนี้วันเสาร์ โทษทีไม่ค่อยได้ไปโรงเรียนแล้วครับ โอเค ไม่ทำอะไรเลย โอเค เก่งมากมาเรามาซ้อมเมดเล่เพลงเร็วกันดีกว่า ซ้อมไปยัง ร้องขึ้นเลยแล้ว วันนี้ มีน้องคอรัสมาใหม่ด้วยหนึ่งคนก็ฝากด้วยนะครับชื่อน้องน้ำชานะครับ สวัสดีค่ะ พุงเรากับพุงน้องเขาไม่เหมือนกันเลย พุงน้องเขามันยังลงไปนะพุงเรามันไม่ลงไปไง โอเคไป ไป ยืนอยู่ตรงนี้นะลูกโบกมือด้วย เก่งมาก จำได้ไหมเนี่ย